นำคุณผู้ฟังกลับมาติดตามกันต่อค่ะช่วงเวลานี้นะคะคุณผู้ฟังอย่างที่แจ้งไว้ว่าวันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษค่ะในประเด็นของกระจูดค่ะคุณผู้ฟังคะสุราษฎร์ธานีบ้านเรานะคะก็มีพื้นที่ที่ มีการจักสานกระจูดด้วยวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณพัชรีจิระดิลกค่ะประธานวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมจักสานกระจูดบ้านห้วยลึกนะคะคุณผู้ฟังเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ค่ะว่าในรูปแบบวิธีการที่เขานำมาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนั้นเขามีรูปแบบในบางแล้วก็หลังจากที่ท่านนายกนั้นนำเป้ากระจูดออกสู่สายตาเมืองแฟชั่นพาไปไกลถึงฝรั่งเศสค่ะผลตอบรับตอนนี้เป็นปันปรือบางตอนนี้นะคะ คุณพัชรีจิระดิลกมารออยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะคุณพัชรีจิราดิลกนะคะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมจักสานกระจูดบ้านห้วยลึกอยู่ที่พุนพินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่กับอาทรค่ะอำเภอพุ
ถาสะทรซึ่งตอนนี้ยังมีเรื่องของการจักสานในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกันเลยไหมอะคะ
ยังมีปกติค่ะ
อ่าได้ดำเนินการมานานหรือยังอะคะ
ก็ ก่อตั้งกลุ่มตั้งแต่ปี2538กลุ่มที่เปิ้ลเนี่ย
ส่ง
ข้ามแล้วค่ะแต่
ค่ะ
แม่เท้านะ ตาแดงมาก็มาเป็นรุ่นเปิ้ลปัชรีค่ะ
ค่ะ นี่มา3รุ่นแล้ว
ใช่ค่ะก่อตั้งตั้งแต่ปี2538ค่ะ
ค่ะซึ่งอันนี้ในรูปแบบตอนนี้เนี่ยมีสมาชิกในกลุ่มเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่อะคะ
สมาชิกกลุ่มตอนนี้45คนค่ะ
45คน
ค่ะเป็นคน
พวก
ตำบลท่าสะท้อนหมดเลยค่ะ
ค่ะก็เป็นกลุ่ม สมาชิกจากถาสะทรกระจูดออกมาจากแต่ไหนอะคะ
เรามีพลุกระจูดอยู่ในตำบลนะมีพื้นที่หมู่3หมู่6นะคะแล้วก็หมู่1หมู่5ค่ะเรามีป่าพรุแล้วก็มีวัตถุดิบที่เขาเรียกว่ามีใช้กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วก็ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษอะค่ะเมื่อสมัยก่อนอะเอามาสร้างเป็นของใช้ในครัวเรือนเหมือนพวกตาพวกกระบุงได้ไว้ตากข้าวเปลือกสานได้เป็นอย่าง
ค่ะ
แต่ปัจจุบัน การรวมกลุ่มกันมีทางหน่วยงานราชการส่งเสริมให้องค์ความรู้ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบผลิตภัณฑ์ตามเรื่องของการตลาดได้เป็นอย่างมีวิวัฒนาการแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบัน
ค่ะ ซึ่งกลุ่มตลาดส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนอะคะ
คือถ้าตอนนี้อะค่ะแบ่งตลาดถ้าการขายแบ่งเป็นออนไลน์กับออฟไลน์ค่ะถ้าเกิดออนไลน์มาก่อนนะออฟไลน์ก็คือ การที่ว่าเราทำผลิตตามลูกค้าตั้งนะคะมีการออกบูธมีการจำหน่าย แต่พอช่วงที่โควิดอะค่ะก็มีการขาย ผ่านทาง Facebook มั่งผ่านทางเว็บไซต์ เอาผ่านทางแพลตฟอร์มของ ที่ทางหน่วยงานราชการส่งเสริมแล้วเราก็เข้าไปเปิดแพลตฟอร์มเมื่อ Shopee Lazada และพญา
อ๋อ
ที่
ม
สามารถจำหน่ายสินค้าถึงมือผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นค่ะเพราะว่าปัจจุบัน
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือการวิถีชีวิตชาวบ้านวิถีชีวิตผู้บริโภคเขาก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะเขาชอบที่จะซื้อสินค้ามาเรื่อยอะไรพวกเนี้ยมาที่จะถึงที่กลุ่มเพราะว่าถ้ามาถึงที่กลุ่มบางทีมันระยะทางมันก็ไกลอะค่ะ
ค่ะ ซึ่งรูปแบบการขายพนันเนี่ยในช่วงโควิดทั้ง Shopee ทั้ง Lazada ในช่องทางขายออนไลน์เนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็พูดถึงก็มีเรื่อยๆนะคะมีตลอดตอนนั้นแต่ว่าจริงๆอะมันไม่ได้เป็นช่องทางหลักของการจำหน่ายของกลุ่มนะคะถ้าเป็นขายแบบขายปลีกขายส่งอะค่ะก็จะเป็นสองอย่างเลยนะคะขายปลีกเนี่ยก็คือเรามีวัตถุดิบตัวไหนเรามีเขาเรียกอะไรนะคะ
ค่ะ
วัสดุหนังผ้าอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตูตีในหลายในเราก็มาทำเพื่อขายปลีกตามเทรนด์เขาเรียกตามสิ่งที่ตลาดต้องการในปีนั้น
อื มค่ะ
ติดของผู้บริโภคแต่ส่วนกลุ่มของลูกค้าขายส่งอะค่ะจะมีกลุ่มที่แม่ค้าออนไลน์ที่เอาไปจำหน่ายต่ออันนั้นก็คือเราจะผลิตตามรูปแบบของเขาที่เขาสั่งนะคะ
อา
กลุ่ม นะคะโรงแรมห้างก็จะเป็นพวกปอกอาหารพวกของใช้ในห้องพักกระเป๋า bean bag พวกตะกร้าอะไรพวกนี้ค่ะก็คือกลุ่มโรงแรมบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เยอะเลยนะคะภูเก็ตกระบี่พังงาเกาะสมุยค่ะบางทีก็ชลบุรีก็มีมาค่ะ
อันนี้คือ
ซึ่งก็จะด้วย
ลูกค้าใหญ่เลยก็คือนำไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำไป
ใช่
สำหรับประเภทผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทอะไรแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นหน่วยงานราชการค่ะที่เป็นกลุ่มลูกค้าส่งก็บางทีจะเป็นกระเป๋าสัมมนาค่ะ
ค่ะ
ที่เอาไปแจกเวลา เขาเรียกว่าใส่เป๋าใส่เอกสารได้ได้เป็นอย่าง
อา ค่ะ
ของที่ระลึกให้ ผู้สัมมนามาบางทีมาจากต่างจังหวัดมาไกลมาก็เหมือนกับว่าราชการบ้านเราก็ทำว่าเป็นของดีบ้านเราได้เป็น
ค่ะ
บางทีที่กรุงเทพเขาก็ซื้อไปใช้ ซึ่งกลุ่มที่เป็นบริษัทเลยนะคะก็เป็นออเดอร์จะเป็นพวกคอเรียตะกาแพ็กเกจปีใหม่ได้เป็นอย่างค่ะเอาไปใส่บรรจุของ
อืม
เมื่อทำส่งอยู่ที่กลุ่มก็จะมีกลุ่มโกลเด้นเพลทนะคะ
ค่ะ
เดอะมอลล์คอเซ็นทรัลที่สร้างเกือบทุกปีนะคะแล้วก็สร้าง
อืม
เอาไป เอาไปค่ายค่ะขายค่ะไปเป็นแพ็กเกจ เอาไปจัดปีใหม่ค่ะ
นี่ลูกค้า
คือถ้าเป็นลูกส่งเนี่ยค่ะก็คือเขาเรียกเขาจะมีรูปแบบบางทีจะมีดีไซน์ให้เราทำ
ค่ะ คือมีรูปแบบมาให้เราแล้วแล้วก็สั่งตามออร์เดอร์เราก็ผลิตตามรูปแบบที่เขาสั่งเลย
ทุกปี ค่ะแต่ว่าก็คือมันก็มาจากพื้นฐานของงานตัวเดิมๆมาค่ะตะกร้า
ค่ะ
ก็คือตะกร้าชั้นเดียวสองชั้นเพียงแต่ว่า
อืม
ปลูกซี่ตัวในมาใส่ผสมออกแบบให้แบบ
ค่ะ
ต่างจากปีก่อนๆอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ ที่สำคัญคือเวลาเราทำงานออเดอร์แล้วเนี่ยค่ะเราจะทำตามสายตาที่งบของลูกค้าด้วยอะค่ะเพราะมันเหมือนเขามีอยู่ใช้ค่ะว่าไม่เกินชิ้นหนึ่ง250ชิ้นหนึ่งไม่เกิน500ได้เป็นเนี่ยค่ะถ้าเป็นกลุ่มลูกส่งแต่ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าปลีกนี่คือแบบถ้าแบบถูกใจราคาก็ไม่ได้เกี่ยงเลยเนี่ย
ตอน อ๋อก็มีส่งรูปแบบก็คือทำผลิตภัณฑ์แบบขายส่งตามออเดอร์แล้วก็ค้าปลีกก็คือเหมือนใครที่เห็นรูปแบบที่เราทำไว้แล้วสำเร็จรูปแล้วมาถึงเห็นแบบโอ้อันนี้ถูกใจราคายังไงก็แล้วแต่แต่ฉันยินดีที่จะซื้อถึงตอนนี้รูปแบบไหนที่ได้รับความนิยมมากอะคะ
ค่ะ ใช่ ก็อย่างที่บอกอะค่ะมัน ไล่กลุ่มนะคะบอกได้กลุ่มเนี่ยสินค้ามันจะไล่ เลยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นงาน แรมงาน จะเป็นแนวกระเป๋าถ้าเป็นลูกค้าปลีกก็เป็นกระเป๋าแฟชั่นหลายๆรูปแบบนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่ร้านเนี่ยค่ะเราจะมีกระเป๋าที่เป็นงานตัดเย็บงานเสื้อกระจุกนะคะเอามาซี่แล้วมาตัดตาม งานสมัยซึ่ง นิยมค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะก็ผลิตกันดี ซึ่งถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นลูกค้าต่างประเทศ เขาจะซื้อของที่เป็นของทัวตกแต่งบ้านได้เป็นอย่าง
อ๋อ
กลอง ตาบัวอะไรเป็นกระเป๋าเขาจะไม่ขอซื้อเท่าไหร่
อาค่ะ ซึ่ง
ก็จะแล้วแต่กลุ่มลูกค้าค่ะว่ากลุ่มลูกค้าน่าสนใจงานประเภทไหนบริการคือเวลากลุ่มผลิตจากก็จะผลิต
ตอน
ปนๆกันผสมกัน
ค่ะ
ค่ะ
และถึงตอนนี้ที่เราส่งลูกค้าต่างประเทศเนี่ยมีประเทศไหนบ้างอะคะที่เป็นลูกค้าของกลุ่มวิสาหกิจอยู่ตอนนี้
ที่ส่งลูกค้ากลุ่มโซนยุโรปจะมีสวีเดนนะคะ
ค่ะ
จะมีสวีเดนเมื่อก่อนมีอเมริกาค่ะซึ่งตอนนี้ถ้าโซนเอเชียจะมีเกาหลีมีญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
เป็นกลองเลยแต่ก็พูดง่ายๆคือ pattern ด้วยดีไซน์เลยเนี่ยไม่ได้แปลกประหลาดไม่ได้ใช้ซี่ได้ที่เขาชอบซี่ธรรมชาติมากๆแบบเขาเรียกว่าซี่กันดารเลยต้องเคลือบเงาไม่ต้องแตะด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ คือ
บางทีก็
คือเป็นซี่กระจูดเลย
บางที เป็นซี่กระจูดเลยค่ะเป็นซี่เหมือนแบบไม้ไผ่แห้งหรือซี่แบบซี่ธรรมชาติเลยต้องเคลือบเงาไม่ต้องอัดด้วยค่ะเอามาจากเป็นกลองเป็นผ้าเป็นข้องชายอะค่ะ
ค่ะ อาค่ะแล้วก็หน้านี้เนี่ยค่ะที่ท่านนายกเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยน่าจะพอได้เห็นข่าวแล้วไปในรูปแบบที่ว่าไทยไทยมีผ้าขาวม้ามีกระเป๋ากระจูดเนี่ย ในส่วนของการส่งเสริมการตลาดตรงเนี้ยค่ะมีความได้รับความนิยมจากลูกค้าเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ถ้าท่ามซึ่งความตรงก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเหมือน ช่วยส่งเสริม เป็นลมใต้ปีกอีกทีหนึ่งอะค่ะที่ช่วยส่งเสริมกลุ่มที่ทำพวกงานฝีมือที่เป็นกลุ่มชาวบ้านนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีการสั่งซื้อเนี่ยมันก็จะเป็นเข้าชุมชนโดยตรงเลยนะคะเพราะบางทีว่า
อืม
ชาวบ้านขายอย่างอื่นด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะอุปสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างอื่นบางทีมันก็จำหน่ายก็คือพูดง่ายๆคือจะเป็นของนายทุนจะเยอะกว่าชาวบ้านนะคะ
ค่ะใช
แต่เมื่อแนวคิดของการจำหน่ายสินค้าชุมชนก็คิดว่าชุมชนน่าจะได้
่
ตรงแต่ทีนี้ถ้าซึ่งที่กลุ่มกระจูดนะคะก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าที่ฐานไปออกข้าวมัน ระยะเวลาสั้นอยู่นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเวลาสินค้าวางตามโรงแรมหรือว่าร้านอาหารก็จะมีลูกค้าต่างประเทศที่ว่าสนใจอยู่แต่ว่ามันเป็นแค่ลูกค้าเข้าไปนะคะมันก็จะไม่มา
ค่ะ
เอาไปนำเสนอต่างประเทศได้เป็นอย่างค่ะก็คิดว่าในอนาคตน่าจะมีเขาเรียกผลกระทบในทางที่มียอดขายที่ดีกว่านี้เลยเนี่ยค่ะเพราะตอนนี้ก็เหมือนทาง
ค่ะ
King Power เลยเนี่ยค่ะช็อป Duty Free เลยเนี่ยค่ะก็ติดต่อเข้ามาเพราะว่าทางกลุ่มโอท็อปขึ้นเครื่องด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็นำค่ะที่ครับวางแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางกรมเจรจาธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ
จะติดต่อซื้อกระเป๋าเพื่อเป็นของที่ระลึกให้กับทูตประเทศต่างๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นของที่พอเขาได้รับไปแล้วอะค่ะมันก็จะมีการโฆษณา ต่อๆกันไปโดยอัตโนมัติโดยที่ทางกลุ่มไม่ต้องเสียค่าโฆษณา
อาค่ะแล้วถึงกันในทีนี้ในเมื่อที่ว่าช่วงนี้เรียกได้ว่าพอท่านนายกโปรโมทให้กระจูดก็
ค่ะ
fever มาในระดับหนึ่งใครที่สนใจเนี่ยพอจะมีช่องทางไหนได้บ้างนะคะที่จะ ไปซื้อกระจูดหรือว่าจะไปที่ วิสาหกิจชุมชนที่ท่าสะท้อนเลยหรือว่าจะสั่งแบบออนไลน์ได้ข้อช่องทางนิดนึง
ได้ ได้ค่ะได้หมดทุกช่องทางเลยค่ะซึ่งที่กลุ่มกระจูดนะคะมีเว็บไซต์กระจูด .com นะคะ www.kajood.com นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพจนะคะเพจ ผลิตภัณฑ์จากจูดบ้านห้วยลึกค่ะแล้วก็ในแพลตฟอร์ม Shopee นะคะชื่อจูช็อปค่ะ แล้วก็ กลุ่มเนี่ยค่ะก็คือผู้ใช้ที่กลุ่มเนี่ยจะทำการตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์ถ้าสำหรับคนที่แบบมาเที่ยวอะไรถ้ามาดูการผลิตและพเนี่ยค่ะก็เชิญที่กลุ่มได้เลยเพราะว่าการผลิตแล้วก็มีจำหน่ายสินค้าที่ออกสินค้าให้เหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็ยินดีตลอดเวลาซึ่งถ้าเกิดว่าจะเป็นดูงานหรือว่า ที่เข้ามาเยี่ยมชมและเนี่ยค่ะโทรนัดมาล่วงหน้าได้นะคะเบอร์พี่เปิ้ลก็คือ089ค่ะ
ค่ะ
9261175ค่ะติดต่อล่วงหน้าได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะย้ำอีกทีหนึ่ง089 926
ค่ะ1175ค่ะ
1175นี่เบอร์ตรงของคุณเปิ้ลคุณปีเปิ้ลได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะใครสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ใครสนใจออกแบบใครสนใจศึกษาดูงานหรือว่าขอองค์ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาด้านกระจูดก็ยินดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะในโอกาสที่ ได้สัมภาษณ์สอบถามข้อมูลเรื่องของกระจูดเราก็ต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะหรือว่าคุณภัทรีจิรดิลกประธานวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมจักสานกระจูดบ้านห้วยลึกเป็นอย่างมากค่ะและหวังว่าโอกาสต่อไปค่ะพี่เปิ้ลค่ะเราจะมีโอกาสได้เจอหน้ากันแบบตัวเป็นๆได้ไปแลในพื้นที่วิสาหกิจชุมชนแล้วก็ได้ไป
ค่ะ
ดูขั้นตอนวิธีการทำแล้วก็สัมภาษณ์พี่เปิ้ลที่วิสาหกิจชุมชนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยค่ะ
ได้ ดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะคะขอบคุณน้องแตงไทยด้วยที่ได้ประสานในเรื่องของกระจูดนะคะที่เป็นวิสาหกิจชุมชนมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันค่ะใน